ได้ยินเสียงพ่อเรียกร้องเดินออกจากห้องใจหาย กับข้าวกับปลาแดนหามาให้ มีมัวแล้วไหล ลืมลง
ยังไง
กับข้าวของแดนถ้าพ่อได้ลิ้ม แม้ เชลชวนชิมแพ้ฉุย
ยังไงวะ
เชฟ กระทะเหล็กแพ้ลุย แดนไม่ได้คุยคดโคง
ฝีมือติดแม่นะ
มีทั้งแกงเลียงสะเดาลง อีกทั้งปลาหล่น ปลาร้า แดนไม่เชื่อนแช่มีปลาเผาแม่ลา สุขสันต์หันษา งามส่ง อีกทั้งข้าวสุก ก็เม็ดสวย จัดอยู่ ในถ้วย กระทง
ของดีๆทั้งนั้นเลย
จ๋า แดนตั้งใจทำให้
<laughs> ของอร่อยทั้งนั้น
พ่อคงหิว
แต่กูยังไม่แดก
สร้างความไม่พอใจกับเสือดง
กูเรียกมึงมากูบอกแล้วว่ากูหิว เสือก ที่กูเรียกมึงมาวันนี้ กูต้องการอยากจะให้มึงรู้ ว่ากูต้องการใช้มึง ออกปล้น
พ่อจะให้แดนออกปล้น
กู
พ่อครับ
ทำไมวะ
หลายครั้งหลายครา พ่อใช้แดนออกปล้นพ่อพูดแบบนี้ คำตอบที่แดนตอบให้พ่อ ก็คือแดนไม่อยากออกปล้นทุกครั้งครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แดนก็จะบอกกับพ่ออีกครั้งว่าแดนไม่อยากออกปล้นครับพ่อ
เพราะอะไรมึงถึงไม่อยากออกปล้น
เพราะว่าแดน กลัวบาปกลัวกรรมแล้วก็ให้สัญญากับแม่และดาวไว้ด้วย
มันกลัวบาปกลัวกรรมน้ำตาจะไหลแล้วพ่อแล้วมึงรู้ไหมว่าที่มึงโตมาได้ทุกวันนี้ ก็เป็นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่กูออกปล้นมาทั้งนั้น นี่มึงโตมาได้ด้วยบาปด้วยกรรมเลยนะเนี่ยไอ้แดง ไปหยิบอาวุธที่มึงถนัดที่สุด วันนี้มึงต้องออกปล้นกับกู
พ่อจ๋า แดนกราบขอร้องเถอะนะพ่อนะ แดนให้สัญญากับแม่เอาไว้ด้วย พ่อจะกดใช้แดนแบบไหนยังไงก็แล้วแต่แดนจะทำตามที่พ่อสั่งแต่เรื่องออกปล้นแดนขอจริงๆครับพ่อ
ตกลงวันนี้มึงจะไม่ไปใช่ไหมไอ้ดอน ไอ้เองเนี่ยพอเชื่อนะ ว่าเลือดของเองมันสีเดียวกับพ่อแน่ๆ แต่ไอ้แดนเนี่ย พ่อยังกังขาอยู่ในใจก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเลือดมันสีอะไรเอ็งเอาเลือดมันออกมาดูสิว่า
อยากรู้จัดให้เพราะ
โอ๊ย โอ๊ย ไอ้ดอน
มึงลุกขึ้นมาสู้กับกู มึงมา มึงมามึงมามึงก็มา
ไอ้แดงต้องนั่งหลังน้ำตาฟังพ่อ ด่า อดสู้
กูด่ากูไม่ได้เลย
ไอ้น้องก็มา ท้าสู้ มาทำเป็นผู้ พายพึ่ง
ไอ้ดอนก็แค้น ไอ้แดงก็เด่น วันนี้ต้องเห็นดีกัน จึงหยิบเอาหอก มาฟาดมาฟันฝีมือใครนั้นเป็นหนึ่งเอาไว้ไป กูไม่อยากจะรังแกมึง เอ้า
เร็ว
ไม่โทษทีว่ามืออ่อน
ดูการกวนประสาทของไอ้ดอนสิครับ
ทำไมสั่งสอน มันเสียบ้างปล่อยไว้ที่หลังจะเคย มา ให้มันรู้กันไปเลย ที่มึงมาเอ่ย ทะลึ่ง นี่ทำไมใช่พี่ใช่น้อง กูจะไม่มองหน้ามึง
ร้อยวันพันปี
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับดูการควงพวงซะก่อน
เจ้าแดงไม่เคยถืออาวุธ
เอาไปไงครับ ยังไงกูว่าแล้วไง ดีๆสิ ลิเกไม่ได้มีประกันสังคมนะ เดี๋ยวพลาดพลั้งขึ้นมา
กูเล่นมุกเป็นคนขำเมื่อกี้นะถ้าเกิดกูรับจริงๆนะกูตีลังการับได้
อ๋อเล่นมุกจริงๆแล้วเล่นมุกเท่านั้นเองนะครับ
แต่ครั้งนี้เจ้าแดงถืออาวุธต่อกรกับเจ้าดอน ดูสิว่าการสู้ครั้งนี้ระหว่างเจ้าดอนกับเจ้าแดงใครจะเป็นผู้ชนะ
ต้องอย่างนั้นสิว่าลูกกู มันทำมัดทำแมงแข็งขันอย่างนี้สิวะ เป็นยังไงลูกฉันฝึกมากับมือ เฮ้ย ไอ้แดง ไอ้แดง
พระเอกนีโน่แน็กกี้รับรางวัลจากเจ้าอาวาสด้วยครับ เดินทางไปหาเจ้าอาวาสเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
พ่อครับพ่อต้องไปมันกระทืบผมแล้วครับพ่อครับ
ไม่รู้พ่ออยู่ตรงไหนครับ
พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน อ๋อพ่ออยู่หน้าโบสถ์
แน็กกี้ขี่ม้าไปหาหลวงพ่อ
ลองถามหลวงพ่อได้ให้เด่นชัยไปด้วยป่ะ
หลังดอกซะแล้ว
ไม่รู้จักกัน
กราบประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับขอเวลาสักครู่เดียวนะครับให้หนุ่มผู้นำทีมงานทั้งสอง
ขออนุญาตนะครับ
ไปหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ที่หน้าโบสถ์สักครู่นะฮะ
ไม่ป้องกันตัวไว้ดิ แม่สวัสดีครับ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับแม่ครับ
ขอบคุณนะครับผม ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับผมเจ้าอาวาส
ขอบพระคุณนะครับพระครูวิจิตรกิจจาภรณ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดบางประทุนนอก
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นการสมโภชครบรอบ 171 ปี วัดบางประทุนนอกครับ
ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดี พี่ๆน้องๆ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ พ่อครับ สวัสดีครับ พ่อครับ ครับพ่อ ขอบคุณครับพ่อครับ ครับ ลูกพ่อ ขอบพระคุณนะครับ แม่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขอเวลาสักครู่เดียวนะครับกราบประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จุใจอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับยิ่งดึก ยิ่งสนุกนะครับ
ไม่เหมือนกับบ้านผมนะครับ บ้านผมยิ่งดึกยิ่งง่วงครับ
ใครจะมีรางวัลให้กับเด่นชัยกับเรียนเชิญนะฮะ
เอาเลยครับผมยังไงก็จะให้ก็ให้ซะเลยนะครับผม แล้วก็ ไม่ได้
ก็บอกขี่ม้ากลับเลย
ยังไงก็สู้โสดาราฉายไม่ได้นะครับผม ไม่เล่นไม่ได้รางวัลแล้วเป็นไง ก็กราบพระคุณอย่างสูงนะครับผมสำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่มีเงินรางวัลน้ำใจมอบให้กับ สองผู้นำทีมงานของเรานะครับผม มันจะเป็นนีโน่แล้วก็แน็กกี้ คอมเมดี้นะครับผม สองพระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวทีนะครับลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยนะครับรับประกัน
ขอบคุณครับ
ว้าว อ้าว แล้ววันนี้จะได้ขึ้นกันไหมล่ะเนี่ย
ขึ้นมาไอ้แดนเร็ว เอาออกมาต่อครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำอะไร
โอ๊ตชัยภาครับรับบทบาทเป็นรัตดา
แม่รู้ได้ไงวะเนี่ย
ไอ้ดอนบ้าไปแล้วแม่
หยุดนะเจ้าดอนเจ้าแดน มีเรื่องเคืองแค้นอะไร ใหญ่มาคงคู่ สู้กันถึงตาย หรือถูกหน้าใด ยุส่ง หากลูกฆ่ากัน ไม่หันคืนกับ แม่หรือจะหลับตาลง
สร้างความไม่พอใจให้กับรัตดา
เฮ้ยไอ้ดอนนั่นแม่มึงนะใจเย็นใจเย็น
ตบหน้าฉันคนเดียวได้ไง
รู้แล้วเดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้
เมื่อกี้มันตีกันแตกหนีปุ๊บปุ๊บ
พ่อรู้
นรกจะกินกระบาล
เดี๋ยวพ่อจัดการให้เอ็งใจร่มๆไว้ลูก
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรครับแม่
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ก็อย่างที่เห็นไงนะดอน
พี่
ทำไม
ยืนดูโลกมันตีกัน พี่เอาหัวสมองส่วนไหนคิด คนเป็นพ่อ มันต้องสอนให้พี่น้องรักกันไม่ใช่ยุยงส่งเสริมให้ลูกตีกันเอาเป็นเอาตายพี่คิดอะไรของพี่อยู่เนี่ยฮะ
กูก็อยากจะดูความแข็งแกร่งของลูกกูทั้งสองคนก็เท่านั้นเองมันคิดมาก
มันไม่ใช่วิธีนี้ พี่จ๋า พี่เลี้ยงลูก เจ้าดอนพี่จะเลี้ยงยังไงแล้วแต่พี่ส่วนเจ้าแดนน่ะมันเป็นลูกของฉันฉันเลี้ยงมาแต่ออกแต่อ่อน เดี๋ยวก่อนจะเอาค่ายาก่อนฉันรู้ว่าฉันจะต้องโดนเตะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่
ขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
สมัย
แล้วก็ไม่คุ้นมือซะด้วย
แม่ระวังโดนหอมนะแม่แล้วหอมทีสองทีนะ
ขอบคุณค่ะแม่
มาก็ดีแล้ว ขอบใจในคำสอนสั่งเมื่อสักครู่นี้แต่จะบอกให้รู้เลยว่า วันนี้แท้ที่จริงแล้วนะ พี่เองน่ะ อยากจะให้ไอ้แดน มันช่วยออกปล้น เพราะว่าการปล้นในครั้งนี้เราต้องใช้จำนวนคนที่มากเพราะเราต้องการปล้นเจ้า
จะเอาใครไปก็เอาไป พี่จะทำชั่วทำเลวหรือจะสั่งสอนไอ้ดอนให้เลวเหมือนพี่ยังไงพี่ทำไปเลย แต่อย่าเอาไอ้แดนไป
ทำไมวะทำไมเอามันไปไม่ได้
ฉันขอร้อง ฉันเลี้ยงเข้ามาฉันสอนให้เขารู้บาปบุญคุณโทษสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกไม่ใช่ทำเรื่องที่มันเป็นเรื่องเลวทรามต่ำช้าฆ่าคนเป็นผักปลาฉันทำใจไม่ได้
อะไรมึงก็พูดแต่บาปบุญคุณโทษ แล้วมึงไม่คิดบ้างเหรอว่าทุกวันนี้ที่มึงมีแดกกันอยู่เนี่ย มันไม่พอเงินที่กูออกปล้นที่กูสองคนและก็ เหล่าบรรดาสมุนโจรทั้งหลาย ออกไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อให้มึงมีลมหายใจต่อชีวิตและให้มึงมาลำลึกนึกถึงบาปบุญคุณโทษอย่างนั้นเหรอ
ถ้าพอกิน
บ้าหรือเปล่า
ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงมันก็จะพอกินพออยู่แต่พี่ทะเยอทะยานไง
เอาอย่างนี้ก็ มึงกับกูไม่ต้องมาทะเลาะกัน กูต้องการให้แดนออกปล้น มึงจะให้ไปหรือเปล่า
ตราบใดที่ฉันยังมีลมหายใจอยู่ฉันจะขอขัด ฉันจะไม่ยอมให้ลูกฉันไปทำชั่ว
ไอ้แดงมึงจะไปหรือไม่ไปมึงจะออกปล้นหรือไม่
แดนไม่ไปครับพ่อ
ไม่ต้องไปลูก
ถ้ามึงไม่ไป แม่มึงตายไอ้ห่า
ไอเสือดงใช้
พ่อไม่ยอมไม่ยอม
วิธีสุดท้าย
ไม่ยอม ไม่ยอมแล้ว
ไม่ต้องลูก
หากเจ้าแดนนั้นไม่ยอมออกปล้น
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเลยลูก
ก็หมายถึงชีวิตของผู้เป็นแม่
ไปเดี๋ยว
ถ้ายอมไปแล้วครับผม
ไม่ต้องไป
นี่ถ้ามึงไม่ บูมบามทำบ้าบินเดียวจะให้แม่พระมึงกินกระบี่
เอาสิฆ่าฉันเลย
ถ้าหากมึงไม่ไปเฮ้ยกูคงไม่แฮปปี้ เราอารมณ์กูนี้ ไม่ปลง
ถ้าแดนรักแม่ควรรู้ อย่าสนคำขู่ของใคร ลูกอย่าสร้างบาปจงฟังเอาไว้
ไม่ยอมแล้ว
แม่ของหัวใจ ไม่โลภไม่ไปลูก
แม่จ๋า คุณไหนคุณไหนแม่จ๋าคุณไหนบอกตรงบอกตรงเจ๊บอกตรงบอกตรง
ไอ้แด
ไปลูกเดี๋ยวพ่อจะไปลอง
ยืนมองแม่จะมวย นึกอยากจะช่วยผู้เป็นแม่
ผมเสียใจที่ เสียใจ
มันเก็บกด หมดทางแก้
ดูความกวนตีนของมันครับ
ต้องมาอยู่ใกล้ มันเก็บกด หมดทาง
มาพี่ผม
เห็นทีต้องแย่ทั้งขยง จึงต้องจำใจ ไปเป็นโจรผมต้องออกปล้นออกจี้
พี่ผมไม่ได้ออกปล้นครับ
เพื่อชีวิตแม่ขอแม่ไม่มี สุดจะหลีกลี่ ลืมลง
พี่ผมไม่เคยออกปล้น แต่วันนี้มันต้องออกปล้นเพราะอะไร พ่อจะฆ่าแม่ครับ ผมทนได้ยังไง เหมือนมึงแค้นกูส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวมาเล่นปีหน้ากูเป็นพระเอกเดี๋ยวกูให้เป็นโกง ไอ้แดนมันใจไม่ดำผมคงต้องตามไปดู ต้องคอยไปขู่ บังคับ กลัวมันจะหวนคืนกลับ ให้มันทำเสร็จสับ ตามประสงค์ต้องตามไปคุมกันเพราะมันยังไม่แกร่ง ขาดความเข้มแข็งมั่นคง
ไอ้ดอนเร่งตามพี่ชาย กลัวว่า